สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โอ้ ขออภัย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลืมนะคะ โทษที รีบ <laughs> สำหรับราศีหรือลัคนาธนูนะ เอาละกราบขออภัยนะคะ เดือนนี้อาจารย์มาช้านิดนึงนะ เพราะว่าติดคิวอัดเยอะมากนะคะ ของดวงรายปี ตอนนี้ล่าช้าอยู่ต้องกราบขออภัยทุกคนเลยที่รอนะคะ รอนานนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยที่อดทนรอกันนะคะ เออ ยังไงก็รีบจองกันเข้ามาได้ เพราะว่าจะได้ต่อคิวอัดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอาจารย์จะไม่อยู่ช่วงต้นปีนะ เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีนะคะว่าเดือนไหนนะคะ แล้วก็ไปหลายเดือนนะ เพราะว่าจะไปปฏิบัติธรรมและไปพักฟื้นสุขภาพด้วย เพราะว่าปีหกแปดนี่ทั้งดาวนะคะ แล้วก็อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยกระหน่ำมากนะคะ อาจารย์ก็ป่วย ป่วยหลายรอบนะคะ เลยคิดว่าน่าจะต้องไปฟื้นฟูแล้วแหละนะคะ ก็อยากให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนรักทุกคนเสมอค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ภาพรวมเนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงที่อาจารย์หยุดไปไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปไว้ให้ล่วงหน้าเลยจะได้ไม่เหงาเนาะ เผื่อใครคิดถึงนะคะ ก็มาเปิดดูคลิปของแต่ละเดือนนั้นนะคะ ไม่ได้หายไปเฉยๆนะคะ เออ เอาละ ทีนี้มาดูกันค่ะติดตามข่าวได้ใน Facebook Page ของอาจารย์นะ ถ้ามีอะไรจะแจ้งข่าวในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้รู้นะคะว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆออกมาเนาะ เอาละ ทีนี้มาดูกันจ้ะ เออ นี่ไง มีไพ่ลิลลี่นะคะ แล้วก็ไพ่คีย์นะ กุญแจ อันนี้คืออะไร สัญญาณค่ะ อันนี้คือ sign หรือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการหาทางออกแก้ปัญหาหรืออะไรที่มันทำให้เราหลุดพ้นจากหนี้สินหรือเรื่องอีรุงตุงนางความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค เลิกราหย่าร้างย้ายบ้านหนีออกมาหรือว่าแยกย้ายนะคะ และเป็นการฟื้นฟูจิตใจหรือความรู้สึกเราด้วย เพราะว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เราน่าจะเจอมาหนักจริง เพราะว่ามันดูแล้วมันโหดมากสถานการณ์ที่เราเจอ ใครไม่ใช่เราไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเราเจอเรื่องอะไรมาบ้างทั้งคำพูดกดดันการกระทำที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็เรื่องของการดูถูกเหยียดหยามข่มเหงจากใครบางคน หรือความพยายามที่จะเอารัดเอาเปรียบเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงจุดนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าเราเองเนี่ยเป็นอิสระละไม่ต้องทนนะคะ เออ ไม่ต้องทนกับอะไรที่มัน ไม่ยุติธรรมไม่โอเค มันไม่โอเคอยู่แล้วว่ามันไม่เคยโอเคหรอกแต่ว่าที่ผ่านมาเราปล่อยเพราะเราคิดว่าเออเราเอาอยู่หรือเรารับได้หรือเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนั้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่หรอกเรามีทางเลือกนะคะถ้าเลือกได้เนี่ยเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองน่าจะดีที่สุดเนาะเพราะว่าบางทีบางคนมาข่มขู่เรามาขู่ฆ่าอย่างเงี้ยแบบทะเลาะกันกับแฟนหรือกับใครหรือว่าไม่พอใจอะไรก็ ใช้วิธีที่ทำให้เราไปไหนไม่ได้กดดันเราสารพัดมันไม่ใช่วิธีตรงนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของภาระหนี้สินหรือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความรักหรือคนในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อยากทราบนะคะ ดวงชะตา ของชาวราศีหรือลัคนาธนูในเดือนธันวาคมนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึง ราศีหรือลัคนาธนูด้วยค่ะได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนาธนูด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์สูงสุดนะคะของชาวราศี หรือ ลัคนาธนูค่ะ มาดูกันนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย The Star โอ้ Five of Pentacles ว่าแล้ว หลายคนหลุดพ้นแล้วค่ะ ลาออกหรือโดนจ้างออกหรือว่าเป็นลักษณะของการหย่าร้างเลิกราหรือย้ายหนีออกมาย้ายบ้านย้าย ภูมิลำเนาย้ายเมืองย้ายประเทศย้ายจังหวัดแบบนี้เลยก็ได้นะคะเป็นการไปค่ะไปไปจากปัญหาและหลายคนเนี่ยก็ได้เงินหรือได้มรดกด้วยนะในเดือนนี้ เห็นโชคลาภเห็นมรดกและเห็นเรื่องของการจ่ายเงินออกเงินออกแล้วนะคะหลายคนที่รอเงินตรงนี้อยู่หลายคนมีโชคเข้ามาด้วย เรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินที่ดีนะคะตรงนี้เนี่ยหลายคนเปลี่ยนแปลงหนักมากเลยก็คือออกมาแล้วค่ะแยกย้ายค่ะ นะคะออกจากอะไรที่ขรุขระนะคะไปสู่น้ำที่นิ่งสงบกว่าคือความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์ต้องจบได้ละ หลุดพ้นแล้วค่ะ เออเป็นความรู้สึกหลุดพ้นเหมือนกับเรามีความหวังแล้วว่าเอ้ยเราจะต้องได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จุดนี้มันเป็นจุดที่เปลี่ยนให้เราได้เริ่มชีวิตใหม่หลายคนเป็นตั้งแต่ตุลานะพฤศจิกาแล้วก็ยาวมาจนถึงธันวา ตุลาคือหนักมากนะคะสำหรับราศีธนูหลายๆท่านเจอทุกเรื่องที่ ทดสอบอะ <laughs> ราศีธนูก็เก่งอะผ่านมาได้ถึงจุดนี้ต้องให้เครดิตตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่ามันไม่ง่าย สิ่งที่คุณเจอมันไม่ง่ายเลยนะถ้าไม่ใช่คุณก็จะนึกว่าจิ๊บจิ๊บนะคะ แต่สำหรับราศีธนูเองหืดขึ้นคอเลยใช่ป่ะ <laughs> หลายคนก็เหนื่อยเจออะไรก็ไม่รู้แล้วก็โดนกดดันมากแล้วมีภาวะที่เหมือนจะเจ็บป่วยด้วยเหมือนกับเครียดเป็นโรคเครียดหรือซึมเศร้าหรือมีภาวะที่ต้องพบแพทย์ ในปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่อมไร้ท่อไทรอยด์ นะคะไซนัสโพรงจมูกหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับทางเดินอาหารอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หลายครั้งที่เราเองเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่พร้อมที่จะเจอเรื่องเราก็ตันดันต้องมานั่งรับมือกับทุกเรื่องเลย คือเราอยากพักก็ไม่ได้พักเพราะว่ามันมีอะไรให้ต้องทำตลอดคือกลายเป็นว่าเนี่ยนักรบที่บาดเจ็บ wounded warrior นะคะบาดเจ็บผ้าพันแผลเต็มหัวแล้วเนี่ยแต่ก็ยังสู้ เหมือนตอนนี้เราหวาดระแวงเรากลัวว่าคนที่เข้ามาจะมาเอาเปรียบเราอีกหรือมากดดันเรามาทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เสียเปรียบอ่าหรืออะไรอะไรนะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่อยากจะมีปัญหากับใครแต่ก็อดไม่ได้เพราะว่าเหมือนโดนหาเรื่อง โดนแกล้งโดนข่มเหงรังแกนะคะโดนข่มข่มขู่บังคับขู่เข็นหรือว่า ขืนใจให้ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ อืมคือตรงนี้อาจจะเป็นด้วยอำนาจหน้าที่ที่ทำให้เราต้องตกอยู่ในสถานะแบบนี้แต่ว่ามันไม่แฟร์สำหรับเราคือเรามานั่งคิดคิดทบทวนดูแล้วเรารู้สึกว่ามันมีทางออกอื่นอะที่ดีกว่าหลายคนก็ อาจจะต้องไปทางไกลไปต่างประเทศหลายคนต้องมีเกณฑ์ที่ว่าต้องย้ายงานย้ายเมืองย้ายรัฐคนที่อยู่ต่างประเทศช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะเปลี่ยนงานเร็วๆนี้ด้วยในเดือนสองเดือนข้างหน้าหรือเร็วๆนี้เลย เป็นช่วงพักฟื้นสุขภาพนะทั้งกายและใจเป็นช่วงฮีลใจเป็นช่วงที่มีเรื่อง ความรู้สึกที่อยากจะแบบ healing energy อยากจะฟื้นฟูอะไรๆเยอะมากเลยอะ ราศีธนู เจออะไรมาเยอะแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องเงินนะกับใครบางคนจะมีการแบ่งสมบัติสินสมรสหรือเป็นเรื่องของมรดกกันลงตัวนะคะ ในเรื่องคดีความเนี่ยคุณจะต้องได้รับความยุติธรรมคุณจะต้องได้รับค่าชดใช้สินไหมทดแทนหรือเงินที่ว่าเขาโกงคุณไปกู้ยืมเงินหรือฉ้อโกงเนี่ยแหละเนาะ ถึงจุดนี้มันจะเจอกันกับลูกหนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของคนรักที่ว่าอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมเป็นสายเปย์นะคะเป็นคนที่เขารักและดูแลเราดีเหมือนกับให้เกียรติด้วยแล้วก็มี ความคู่ควรกับเราอะคือเขามองเห็นคุณค่าในตัวของราศีธนูมากๆงานเงินช่วงนี้ก็มีเรื่องของการบริหารเยอะจัดการลูกน้องเยอะมากแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่า ต้องเอาใจใส่งานเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะปิดปีใหม่แล้วด้วยคือมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรตามมาหลังปีใหม่อีกเยอะมากแล้วก็ก่อนปีใหม่ก็มี ในเดือนเกิดนี้ขออวยพรให้ราศีธนูเนี่ยมีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จและสมหวังเรื่องคู่ครองความรักสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยนะคะเดี๋ยวอาจารย์บอกไว้ก่อนกลัวจะลืม คือตรงนี้อาจารย์พูดเลยว่าเราอ่ะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะมากและตัดสินใจเด็ดขาด ถ้าจะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปหรือถ้าจะไล่ใครออกก็ไล่ หรือถ้าเกิดเราจะเลิกก็คือเลิกเลยอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่ามันเหมือนกับตอนนี้เราไปไหนไม่ได้เราติดอยู่ในความรู้สึกที่ว่ามัน ก่อนหน้านี้มันเป็นความรู้สึกที่ออกจากตรงนี้ไม่ได้ อาจจะต้องพึ่งพาใครบางคนหรือว่าต้องเป็นหุ้นส่วน partner กันอยู่แบบนี้ทั้งๆที่เขาไม่ได้ดีกับเรา นะคะ อืมหรือเป็นคู่ชีวิตกันแบบเนี้ย เลือกคู่ชีวิตดีๆนะคะสำคัญมาก ชีวิตจะตกต่ำหรือจะดีได้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับคู่ชีวิตที่เราเลือกมาอยู่ข้างๆเราด้วยคือ อันนี้สำคัญหลายคนมองข้ามนะ ดูดิ ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย อาจจะต้องหย่าหรือเลิกแล้วก็มาพักอยู่คนเดียวดีกว่า เพราะว่าเราอยู่คนเดียวชีวิตเราดีมาก เราหากินได้เรามีเงินเรามี สมบัติ แต่พออยู่กับเขาเราหมดตัว ติดหนี้อีกบางคนเป็นลบ ติดลบด้วย พลังลบมากนะคะ toxic มาก แล้วก็ไม่ช่วยหาเงินแต่ช่วยใช้เงินเก่งจังค่ะไม่มีความสามารถในการหาเงินอะไรเลยค่ะ เออ ตรงนี้คือสัญชาตญาณเราบอกทุกอย่างแต่เราไป ignore หรือเพิกหรือเพิกเฉยกับมันอะคือเหมือนเราไม่ได้สนใจว่าเขาพยายามเตือนอะไรเรานะคะ เชื่อในคำแนะนำในสัญชาตญาณของเราตรงนี้และในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวที่เขาพยายามช่วยเรานะ Two of Swords ตรงนี้มันมีสัญญาณเยอะมาก ชีวิตเราเหมือนไม่ได้เดินไปข้างหน้า ตอนนี้มันติดอยู่ตรงนี้ เราอาจจะตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดา ให้เขาบอกทิศทางเรา สัญชาตญาณเราเป็นอะไรที่เขาจะสื่อกับเราทางนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ย Six of Action what a wonderful experience for you your project is a total success bring awards promotions or other recognition for your efforts เนี่ยแหละค่ะ งานที่เราทำเนี่ยจะได้รับการยอมรับ ได้รับชื่อเสียงหรืออะไรที่ว่ามันเป็นความสำเร็จจะนำมาซึ่งรางวัลหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับ ยกตำแหน่ง เลื่อนยศเลื่อนเอ่อเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ว่าได้รับการยอมรับในความพยายาม คือตรงนี้เนี่ยจะมีแต่คนที่เขาสรรเสริญเราหรือยกย่องเราหรือให้ความเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเดือนนี้ด้วย คนไม่ดีต้องไป คนที่ดีๆเนี่ยเขาจะพูดความจริง เพื่ออะไรเตือนสติ ให้คุณตื่นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยใครพูดใครเตือนคุณไม่ฟังเขาอะชีวิตคุณพังอะ ตอนนี้คุณต้องฟังได้แล้วแหละ เอออาจารย์เห็นหลายคนเนี่ย suffer นะคะ เหมือนกับทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวไม่กล้าพูดกับใคร ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เหมือนโดนแกล้งโดนข่มขู่ข่มเหงรังแกสารพัดสารเพ โดยคนที่เขามีอำนาจ หรือเป็นคนที่ ขี้หึง นะขี้อิจฉาริษยา คือคนคนนี้ไม่เหมาะกับคุณหรอก เพราะว่า เห็นคุณได้ดีไม่ได้ เขาจะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับคุณตลอดว่า เอ๊ะ เขาจะต้องได้ดีกว่าคุณอย่างนั้นงี้สิ ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ คนที่รักกันจริงๆอ่ะ เวลาเขาเห็นคุณได้ดีนะ ราศีธนู คุณเป็นคนเก่งมากนะ คุณอย่าลืมนะ เขาจะต้องยินดีกับคุณ นะคะ เขาจะต้องยินดีกับคุณ แล้วก็หลายคนเนี่ยที่บริษัทส่งไปอยู่ต่างประเทศ หรือตอนนี้ทำงานที่เมืองนอกอาจารย์บอกเลยว่า มันจะมีเรื่องคนในที่ทำงานที่อิจฉาหรือเล่นการเมืองกับเรา นะคะ ตลอดเวลา เป็นเพราะว่าตำแหน่งคุณสูง หรือว่าเป็นเพราะว่าคุณมีอำนาจ หรือมีความสามารถจนเจ้านายพึงพอใจในตัวคุณ คนพวกนี้จะใช้ทุกวิธี ทุกวิถีทางเพื่อทำลายคุณ เพื่อเอาเปรียบ เพื่อทำให้คุณถูก discredit เออ แต่ไม่ต้องสนใจ ตอนนี้อาจจะต้องเล่นการเมืองเยอะนะคะ ในที่ทำงาน หรือว่าคนที่ลงการเมืองจริงๆ อยู่ในวงการการเมือง อาจารย์รู้สึกว่าเราต้องวางแผนกลยุทธ์ใหม่ รับมือกับคนพวกนี้ เพราะว่าดูแล้วมันเป็นเกม เป็น mind game หรือ political game นะคะ เกมการเมืองบางอย่างที่มัน มันทำให้เราดูไม่ดีหรือเสียชื่อเสียง เพราะเขาไปปล่อยข่าวลือหรือข่าวเท็จ หรือว่าเอาเรื่องเสื่อมเสียของเราไปพูดเรื่องในอดีตหรืออะไรอะไร แต่ว่าตรงนี้เนี่ยลองสังเกตสัญญาณที่จักรวาลส่งมาว่าให้เราเดินหน้ายังไงดีนะคะ กับเรื่องงานเรื่องเงินของเราดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจเขาก็ได้นะคะ เดือนนี้ต้องฝึกทักษะการเจรจาการพูดให้ดี เพราะว่าเรามีโอกาสได้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องการรับจ้างว่าจ้างงาน สมัครงานหรือว่าทำธุรกิจติดต่อตกลงเซ็นสัญญานะคะ อาจารย์ว่ามีคนโกงหน้าด้านๆเลยเดือนที่แล้วอะ คือใครบางคนโกงเงินคุณไปหรือโกงงานคุณไปเอางานคุณที่คุณทำโปรเจกต์นี้ไปให้คนอื่นทำ ไปให้บริษัทอื่นนะคะ หรือเป็นประมาณว่าอยู่ดีก็มาขอยกเลิกสัญญา เสียงานไปยังไม่รู้ตัวว่าเพราะว่าโดนโกงหรือโดนโดนเอางานไปให้เจ้าอื่นอีกนะคะ อาจจะเป็นการจ่ายเงินกันใต้โต๊ะอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่รู้เรื่อง อืม ช่างมันเถอะตอนนี้เดินหน้าดีกว่านะคะ คนพวกนี้ อีกหน่อยเขาก็รับผลกรรมของเขาเองแหละ ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยจะเกิดกับพวกเรานะ ยินดีด้วยนะคะราศีธนูรับทรัพย์มีเรื่องดีๆบ้างเนาะ <laughs> เนี่ยเป็นเดือนแห่งการปลดแอกปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากไอ้พวกดูดเงินน่ะ แฟนหรือคนคุยหรือคนคบนะคะ ที่ว่า ชอบผลาญเงินคุณน่ะ เลิกไปเหอะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักคิดอ่ะ คุยกันแล้วหลายรอบแล้วไม่ได้อ่ะนะคะ แต่นี้แล้วแต่นะอาจารย์ก็ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นของเจ้าชะตาของตัวเราเองเท่านั้น แต่ว่าเท่าที่ดูจากไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีคนที่พยายามจะมาหาประโยชน์จากคุณหรือเอาเปรียบคุณอยู่ตลอดเวลา คุณต้องดูว่าคนที่รักคุณจริงเขาจะพยายามช่วยเหลือหรือทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาจะทำให้คุณมีความสุข นะคะ เขาอยากเห็นคุณชีวิตดีอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยากจะมาเอาเปรียบให้ชีวิตคุณตกต่ำไปล่วงไปกับเขา ชีวิตเขาต่ำเรื่องเขาค่ะ แต่คุณไม่ได้ต่ำมาตั้งแต่แรกนะคะ ความรักที่ดีเนี่ยเราควรให้โอกาส แต่ว่าถ้าเป็นความรัก toxic เข้ามาเพื่อเอาอย่างเดียว เอาประโยชน์ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง เรื่องบนเตียง เรื่องอะไรๆ โดยที่ ไม่เคยจะตอบแทนแบบซึ่งกันและกันที่มันพอกันอะ reciprocate อย่างเงี้ย ไม่ควรยุ่งนะราศีธนูอาจารย์ไม่ได้โกรธใครนะ <laughs> คลิปนี้ furious มาก fierce มาก คือแรงมาก แต่ว่าอาจารย์บอกเลยว่า คุณเองจะเป็นอิสระออกจากไอ้พวกตัวหลืบไรที่มันเข้ามาเกาะกินชีวิตคุณมานาน แล้วก็บอกให้คุณโอนเงินใช่ป่ะ จริงๆมันหลอกหรือเปล่า เพราะว่า เอาเงินไปเปย์คนอื่น ต่ออีกทีเงินคุณน่ะ ที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง หรือเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ นะ ไปอวดร่ำอวดรวย หน้าใหญ่ใจโตอย่างเงี้ย ต้องระวังเจอคนแบบนี้นะ ราศีธนูดูคนดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะในคลิปนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไงเราพบกันใหม่ โชคดีค่ะ รักและคิดถึงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และตอนนี้เปิดรับจองแพ็กเกจดวงรายปีนะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เอ่อ โดยเราจะรับ ถึงประมาณช่วง ต้นปีหน้านะคะ คิดว่านะ เดี๋ยวแจ้งอีกที เพราะว่าปีนี้จะปิดรับเร็วกว่าทุกๆปีเลย เพราะว่าจะมีแผนว่าจะไปปฏิบัติธรรม แล้วก็ไปพักฟื้นสุขภาพด้วยนะคะ เป็น เป็นเดือนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ จะไม่อยู่นะคะ ก็เลยแจ้งให้ทราบว่าปีนี้ถ้าใครที่ต้องการดูนะ ของปี หกเก้า รีบจองเข้ามาก่อนสิ้นปีเลยดีที่สุดนะคะ เออ ก็ แนะนำแบบนี้ เพราะว่ามีประโยชน์มากนะคะ ดวงรายปีเนี่ย คือเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น นะคะ แล้วก็อยากที่จะใช้กระแสดวงดาวที่ส่งเสริมหนุนนำให้ดวงชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จ ได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดเรารู้จังหวะดวงดาวว่าเป็นใจกับเรา กระแสดาวหนุนนำเราในช่วงไหนอย่างเงี้ยนะ มันดีกว่าเราทำไปผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะ นะคะ ก็ ทำให้ความสำเร็จเนี่ยมาได้ง่ายขึ้น ด้วยถ้าเกิดเรารู้จังหวะดวงดาวที่เป็นใจส่งเสริมในช่วงนั้นๆนะคะคลิปดวงรายปีเนี่ยเราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนนะคะเราจะโฟกัสภาพรวมของทั้งปี นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวการพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงพวกเรา นะคะแต่ว่าเราจะดึงไฮไลท์เอาออกมาเฉพาะช่วงที่จะเน้นนะคะว่าช่วงนี้แหละเป็นนาทีทองให้เราเนี่ยลุยแล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่ในช่วงนั้น นะคะเป็นจังหวะที่ดาวส่งเสริมเรามากที่สุด นะโอกาสสำเร็จมีมากกว่าช่วงเวลาอื่นๆนะคะลักษณะนี้เนาะและ เอ่อเราจะหลีกเลี่ยงจังหวะไหนที่ควรจะระวังหรือหลีกเลี่ยงไม่ทำอะไรหรือระวังอะไรนะคะจะมีการเตือนแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเลยในคลิปดวงรายปีนะก็เก็บไว้ฟังได้นะคะตลอดทั้งปีหกเก้าเลย นะคุ้มมากนะคะเพราะว่ามันช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นแล้วก็ทำอะไรถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาเนี่ยมันย่อมประสบความสำเร็จได้ดีกว่าแน่นอนนะคะสำหรับคนที่รู้จังหวะดวงจังหวะชีวิตของตัวเองไม่ใช่คนที่ทำไปโดยหลับหูหลับตาหรือว่าหลงทางทำไปแบบไม่มีแผนที่นะคะก็เหมือนคนขับรถอะขับรถแบบไม่รู้แผนที่ไม่รู้เส้นทางกับคนที่ขับรถแบบรู้ว่าตัวเองกำลังไปที่ไหนนะคะมี navigator แนะนำ guideline ให้นะคะก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วเนาะเอาละค่ะทีนี้เนี่ยใครที่ สนใจนะคะเรื่องสร้อยข้อมือเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเมื่อเปิด ร้าน reopen นะคะอีกรอบนะคะตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่เนาะแล้วใครที่อยากจะ ปรึกษาอาจารย์นะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ นะ เลขทะเบียนรถ นะคะ บ้านเลขที่นะ ฤกษ์มงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ผ่าคลอดนะสำคัญมากเลยอันนี้นะคะอย่าทำร้ายลูกด้วยการไม่ดูฤกษ์ผ่าคลอดนะคะแล้วก็ฤกษ์ ออกรถ เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่นะคะเออหรือเป็นชื่อมงคลก็ได้เกี่ยวกับการตั้งชื่อตัวบุคคลนะคะแล้วก็ชื่อธุรกิจเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะคะชื่อธุรกิจเนี่ย มีผลกับธุรกิจมาก ทุกอย่างเนี่ยเป็นศาสตร์ตัวเลขหมดเลยสนใจสอบถามรายละเอียดได้ ฤกษ์ยามนั้นก็สำคัญชะไหนถ้าเริ่มผิดที่ก็ผิดเวลาผิดไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นกลัดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยอย่าให้พลาด นะปรึกษาได้นะคะสอบถามรายละเอียดได้และคนที่ ต้องการเอาฤกษ์เอาชัยนะทำให้ดีเนี่ยควรจะเริ่มต้นให้ดี จะทำธุรกิจก็ตั้งชื่อที่ถูกต้องเหมาะสมกับดวงชะตาเรานะคะ ชื่อที่เป็นสิริมงคล และต้องเหมาะกับเราด้วย ไม่ใช่เป็นสิริมงคลอย่างเดียว แต่ ไม่เหมาะกับเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเรื่องของฤกษ์ยามงามดี เปิดกิจการร้านค้า เปิดบริษัทนะคะเออจดทะเบียนบริษัท อันนี้ก็สำคัญมาก ว่าเราจะไปวันไหน จะเริ่มกิจการเมื่อไหร่ Grand Opening ธุรกิจเราเมื่อไหร่ เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ตอนไหนนี่ก็สำคัญ นะคะ เอาละใครที่จะปรึกษาเรื่องของลายเซ็นนะคะลายเซ็นมงคลได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าลายเซ็นเนี่ย จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ย คล้ายกับว่าชีวิตจะเป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยลายเซ็นมีผลมาก ถ้าเราเซ็นไม่ถูกต้อง ชีวิตอาจจะเหนื่อย หรืออาจจะมีขึ้นมีลงหรือเป็นไปอย่างที่เราเซ็นอะ แต่เราไม่รู้ตัวถูกไหมคะว่าผิดยังไงนะคะ ยังไงสอบถามรายละเอียดเรื่องของลายเซ็นได้ลายเซ็นที่ดีเสริมดวงชะตาให้เราเก็บเงินอยู่เป็นสิริมงคลกับชีวิต นะคะ มาดูกันได้เฉพาะคนนะเป็นของเราคนเดียวไม่ซ้ำกับคนอื่น นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะและใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะมีปัญหาความเครียดความกดดันหรืออะไรแนะนำเลยฟังคลิปนอนสมาธินะลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกวันก่อนนอนนะคะทุกคืนเลยฝึกจิตใช้ ใช้สมาธินะคะในการฝึก ดึงดูดเนาะใช้พลังเนรมิตของเราในระหว่างที่เรานอนหลับ นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยค่ะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะตลอดทั้งปี ปีใหม่นี้ที่กำลังจะมาถึงนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะเดือนนี้ก็เป็น เดือนสุดท้ายแล้วของปีนะธันวาคมปีหกแปดก็ขอให้สิ่งไม่ดีนะคะจบลงในปีนี้ให้หมด แล้วขึ้นปีใหม่เนี่ยอย่าเอาไปด้วยนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ส่งเสริมให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านนะคะขอให้ชีวิตสุขสบายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านเลยค่ะสุขสมหวังในเรื่องความรักด้วยนะคะคนที่รออยู่เรื่องคู่ครอง นะคะและเดี๋ยวยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกกำลังใจทุกการให้โอกาสและการติดตามอาจารย์มาโดยตลอดทั้งปีอาจารย์รักทุกคนมากๆนะคะแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างสูงนะที่ได้ดูให้พวกเรานะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการสนับสนุน support กันเรื่อยมานะคะกับช่อง Virada AngelBless นะคะเราจะอยู่กันแบบนี้ไปตลอดเนาะก็ยังไงแล้วอย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปดีๆนะให้คนอื่นได้ดูเป็นวิทยาทานด้วยก็ขอให้ได้บุญกันทุกท่านกันทั่วหน้าเลยสาธุบุญด้วยอนุโมทนาด้วยนะคะเออเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยขอให้ ผ่านทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคของปี หกแปด ไปได้และขึ้นปีใหม่อย่างมีความสุขชีวิตรุ่งโรจน์ร่ำรวยรุ่งเรืองกันหมดเลยค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ รักค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ